สวัสดีทุกคนครับ ขอต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ในรายการ AI Booster ครับ ก็บอกเลยครับรายการนี้ตั้งใจอยากให้คนครับช่วยคิดช่วยงานชีวิตสบายขึ้นด้วย เอ ไอ ครับ หลายคนตรงนี้ครับก็หลังจากที่ได้ฟังหลาย episode ของอาจารย์ก็รู้ว่าเฮ้ย ChatGPT เนี่ยมันมีความสามารถอะไรหลากหลายมากมาย ซึ่งวันนี้ครับในตรงของ episode ที่เก้านี้อาจารย์ก็จะเน้นในเรื่องราวของในการใช้ตัวของ ChatGPT สำหรับตำแหน่งงานของ เอช อาร์ ครับ แน่นอนครับหนึ่งในงาน เอช อาร์ ที่คุณจำเป็นต้องใช้ต่อเสมอ และสมัยเพราะว่าใช้แค่ทุกวันเลยครับก็คือเรื่องของ Job Description ครับ เราสามารถให้ ChatGPT เนี่ยเขียนตัวของ Job Description ได้ เอาจริงเหรออาจารย์มันเขียนได้เหรอ หนูก็เคยใช้นะ แต่มันเขียนไม่โอเค ซึ่งวันนี้ครับ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะมาพูดคุยเรื่องของการใช้คำสั่งของตัว ChatGPT ยังไง ให้สามารถเขียน Job Description ให้ตรงตามงานที่คุณต้องการได้ครับ โอเคนะ ตอนนี้เดี๋ยวอาจารย์ก็จะไปในส่วนของตัวหน้าจอของ ChatGPT กันนะดันนั้นดันตอนนี้หน้าจอพร้อมทุกอย่างพร้อมนะ ตอนนี้โอเคหน้า ChatGPT พร้อม เอช อาร์ พร้อมก็คือคำสั่งของ เอช อาร์ เนี่ยพร้อมแล้ว อ่ะ ไปดูกันเลยครับ <coughs> แทนแทนแทนโอเค ขอต้อนรับคนครับเข้าสู่ในหน้าจอ ChatGPT ครับ วันนี้ครับอาจารย์ในในส่วนของที่ เก้า นี้เราจะมาคุยกันการใช้ของตัว JD หรือเรียกกันว่า Job Description กันครับ เพื่อช่วยเหลืองานของตัว เอช อาร์ กัน แน่นอนว่าอาจารย์ก็จะมี framework ของในการเขียนตัวของ ChatGPT ครับ framework ในการเขียนวางคำสั่งนี่เลยปึ๊บสามตัวนี้ครับ นี่ framework ครับก็คือรูปแบบของการเขียนคำสั่งคือ role เราจะบอกให้ตัว ChatGPT เป็นเป็นใคร Context ครับก็คือจะบ่งบอกว่าตัวบริษัทของเราเนี่ยมีความประสงค์ต้องการอ่าเหมือนบริษัทของเราเนี่ยเป็นอ่าเหมือนใช้ต้องการตัวคนเนี่ยอะไรบ้าง แล้วก็ task ครับประกาศการทำงาน คือเราก็จะบอกเลยว่า job description เนี่ยต้องเขียนอะไรบ้างนะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะ อันนี้คือจะเป็นตัว สาม รูปแบบครับที่อ่าไม่ตัวสามตัวรูปแบบของการเขียนคำสั่งชุดของ job description นะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันดีกว่าครับเติร์ดเติร์ดเติร์ดอาจารย์ copy เสร็จปุ๊บแปะไปเรียบร้อยครับ นี่ดูกัน role ครับ ตรงนี้นี่คือบรรทัดหัวเราอ่ะอันแรกนะ role ประกาศทำหน้าที่ให้เป็นใครครับ อย่างนี้ตัวอย่างครับทำหน้าที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเขียน job description ครับเนี่ยมีความสามารถในการวิเคราะห์ และเข้าใจความต้องการของตำแหน่งงาน ช่วยให้คุณสามารถสร้าง JD JD คือตัวย่อของ job description นี่ครับ ที่ตรงตามคุณสมบัติของผู้สมัครที่ต้องการ และเน้นทักษะเฉพาะด้านที่จำเป็นในการทำงาน ซึ่งตรงนี้เนี่ยการประกาศการทำงานการประกาศให้เขาเป็นใครสักคนหนึ่งเนี่ยที่เชี่ยวชาญเนี่ยมันจะทำให้การเขียน job description เนี่ยที่มีความละเอียดมากขึ้นเชื่อเลยครับว่าหลายคนเนี่ยอาจจะมีคนที่เคยใช้อาจจะฟังที่อาจารย์เวียนทีเวียนทีเนี่ยแบบเฮ้ยอาจารย์ผมเคยใช้เก็บเขียนมันไม่ได้ก็นี่ครับเราต้องประกาศให้เขาเป็นใครสักคนที่เชี่ยวชาญเสร็จก่อนอย่างนี้ครับก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเขียน job description ครับอ่ะลงมา context ครับเนี่ย Context ครับ ก็คือเราบอกครับว่าบริษัทของเราเนี่ยกำลังต้องการคนในแบบไหนกันนะเนี่ยตัวอย่างครับ บริษัทเทคโนโลยีที่ต้องการพัฒนาซอฟต์แวร์สมมติว่าอาจารย์เพิ่มชื่อไปกัน บริษัท Benzio กันนะอ่า Benzio เทคโนโลยีที่ต้องการพัฒนาซอฟต์แวร์ใหม่ ต้องการคนที่มีความสามารถด้านการเขียนโค้ดและการทำงานเป็นทีม อันนี้เราบีบเราบีบคร่าวๆว่าบริษัทเราเนี่ยตอนนี้มีความประสงค์ต้องการอะไร task ประกาศการทำงาน task <coughs> ประกาศทำงานครับก็บอกว่าสร้าง job description ครับที่สามารถดึงดูด software engineer ที่มีความเชี่ยวชาญด้านการพัฒนา full stack นี่ครับโดยเน้นทักษะในการเขียนโค้ดด้วยภาษา Python JavaScript และมีความรู้ด้านการใช้ Cloud Technology ด้วยนะครับ รวมถึงสามารถทำงานร่วมกับทีมพัฒนาที่มีความหลากหลายได้ เออ นี่เห็นไหม คุณเห็นว่าการเขียน job description เนี่ยไม่ใช่ว่าสร้าง job description อ่า description สำหรับ software engineer มันก็ได้นะ แต่ตอนนี้คุณได้บีฟเขาครับว่าเฮ้ยต้องมีอะไรบ้างที่เราระบุเลยว่าเขาต้องทำงานอะไรบ้างพวกเหล่านี้นะคุณนำไปประยุกต์ได้นะอ่ะเดี๋ยวดูซิว่าในตัวผลลัพธ์จะเป็นไง กด enter กันเลย อ่า เดี๋ยวคอยกันสักครู่นะครับ มาละเรียบร้อย แต่ด้านด้านลงมาด้านล่าง นี่ อันนี้อาจารย์เขียนเป็นภาษาอังกฤษ โอ้ อันเนี้ยทำไงดี เดี๋ยวไม่ต้องซีเรียสครับ เดี๋ยวเราไปเรากรอกเป็นแปลเป็นไทยได้เลยฮะอย่างเงี้ย อันนั้นด้านนี่ฮะเขากรอกเป็นภาษาอังกฤษมา อันนี้ให้เขาเขียนจบก่อนนะ ยังไม่ต้องปิดอะไร โอเค นี่กรอกไป ถ้าเกิดใครต้องการรับคนที่แบบเป็นพวกนานาชาติสากลก็สามารถใช้แบบนี้ได้เหมือนกันนะ อันเนี้ยเพราะบางทีอย่างที่อาจารย์เขียนตรงนี้จริงภาษาไทยเยอะเนี้ยจริงๆตัว ChatGPT ไม่ต้องตอบภาษาไทยนะ แต่เนี้ยตอบภาษาอังกฤษไม่เป็นไร เดี๋ยวเราบอกให้เขาแปลได้นะ โอเค เรียบร้อยครับ ตรงนี้เราพิมพ์ง่ายครับ อ่า จากข้อมูลด้านบนนะ ให้แปลเป็นภาษาไทย enter เห็นไหมเขาเขียนมาแล้วเนี้ยตำแหน่งงานวิศวกรซอฟต์แวร์ full stack ครับตรงนี้เกี่ยวกับเราอ่าที่ Benzio เทคโนโลยีครับเรามุ่งมั่นที่พัฒนาซอฟต์แวร์อ่าวัฒนกรรมซอฟต์แวร์ใหม่ๆในการแข่งเราเพิ่มเริ่มโครงการพัฒนาซอฟต์แวร์น่าตื่นเต้นตึ๊ดๆเนี่ยเขาก็จะมีการเขียนขยายเกี่ยวกับเราเนี่ยเพิ่มเติมขึ้นด้วย จากใน context นี่แหละครับ คุณสามารถที่ไปแก้ไขได้นะตรงนี้ภาพรวมบอร์ดครับเรากำลังมองหาอะไรเห็นไหมเขาก็จะมีการแบบว่าภาพรวมตอนนี้เราต้องการประสงค์อะไรบ้างนะครับ ตรงนี้คุณก็สามารถแก้ไขได้นี่ฮะหน้าที่ความรับผิดชอบหลักนะพัฒนาดูแลแอปพลิเคชัน Full อ่า Stack โดย Python นะครับในสำหรับ Backend และ Framework ต่างๆเนี่ยคือตัวพวกเหล่านี้คือฐานข้อมูล ChatGPT เนี่ยเขาค่อนข้างจะมีเขาเรียก Database ของของที่ว่าเรียกว่าไงคือหน้าที่ความรับผิดชอบของแต่ละตำแหน่งเนี่ยเยอะอยู่แล้วเขาก็จะนำมาประยุกต์ในตรงนี้ให้กับคุณเนี่ยเยอะแบบว่าทำการเขียนเนี่ยเซตเนี้ยให้กับคุณเลยแทนที่คุณต้องไปนั่งเปิดตัวของ document เก่าๆ หรือไปนั่งแต่งหรือไปดูคนอื่นนะไม่ต้องครับ เราสามารถให้ ChatGPT ช่วยตรงนี้ได้เลยเนี่ยนี่ออกแบบพัฒนา เอ ไอ เอ พี ไอ และ Microservice ทำงานร่วมกับทีมข้ามสายงานในการกำหนดออกแบบและปล่อยฟีเจอร์บริการใหม่ได้อะทำให้แอปพลิเคชันซอฟต์แวร์สามารถปรุงขนาดบำรุงรักษาง่ายเนี่ยเห็นไหมเขาจะมีบีฟต่างๆ เพราะบางครั้งเราต้องมี to do list เขาเรียกว่าเหมือน ChatGPT เนี่ยเป็น to do list ให้กับตัวคุณในการบีว่าเฮ้ยแบบบางทีเราจะปาประกาศ job description นะเผื่อเราหลุดในบางตำหน้าที่ไป เพราะบางครั้ง ในการระบุตรงนี้เวลาจะไปส่งให้งานเขาเนี่ยเขาอาจจะบอกว่าเอ้าในในตำแหน่งงานนี้เขาไม่ได้บอกนี่ว่าต้องทำตัวนี้อะไรประมาณนี้เนี่ยครับ คุณสมบัติที่จำเป็นครับนี่ฮะเชี่ยวชาญการเขียน Python นะครับตรงนี้ความรู้ที่แข็งแกร่งใน JavaScript และ Framework ต่างๆ ประสบการณ์กับแพลตฟอร์มความเข้าใจดีต่างๆตึ๊ดๆๆเนี่ยก็จะมีข้อมูลต่างของเหล่านี้โหเนี่ยค่อนข้างยาวคุณสมบัติต้องการต่างเนี่ยคุณก็ไปจัดการแก้ไขได้ สิ่งเรามอบให้นะครับตรงนี้ก็คือสิ่งที่บริษัทเรามอบให้นะสภาพแวดล้อมการทำงานให้เป็นกันเองเน้นการทำงานร่วมกัน โอกาสในการพัฒนาทักษะและเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ โอกาสการทำงานบนโครงการเทคโนโลยีล้ำสมัยการจัดการเวลาที่มันยืดหยุ่นนะครับค่าตอบแทนและสวัสดิการที่แข่งอ่าที่แข่งขันได้จริงๆมันต้องแบบว่าที่อ่าที่ชัดเจนหรือว่าเนี่ยแล้วแต่อันนี้คุณไปแก้ไขได้เนอะอาจจะไปเติมเรื่องเกี่ยวกับสวัสดิการที่มันชัดเจนมากขึ้นพวกนี้ครับวิสมัครง่ายนะครับตรงนี้เนี่ยครับ ก็ปิดท้ายด้วย Benzio เทคโนโลยีครับเป็นนายจ้างที่ให้โอกาสเท่าเทียมและให้ความสำคัญกับความหลากหลายและความมุ่งมั่นที่จะสร้างสภาพแวดล้อมการทำงานที่เป็นยอมรับความแตกต่างทุกคนอ่าโอเคนี่เลย ถ้าคุณไม่โอเคครับทางนี้ก็สามารถกด Gen Regenerate ครับตรงนี้สร้างใหม่สร้างตัว Job Description นี้ใหม่ได้เลยครับ นี่ฮะ เราก็สามารถเนี่ยเขาก็จะอ๋อลืมไปตรงนี้มันแปลข้างบนเนอะ ในส่วนตรงนี้ครับคุณก็กดหยุดปุ๊บอ่าถ้าเราอยากจะไปขอใหม่เนอะอันนี้สมมติว่ากรณีก็อาจารย์หนูไม่อยากจะแปลสมมติว่าตรงเคสนี้เนอะแบบ ไม่อยากนั่งกดแปลนะกดแก้ไขครับนี่ เขียนเพิ่มเติมด้านบนครับตรงนี้เลยว่า อ่า เดี๋ยวนะลงมาตรงนี้ ให้เขียนเนี่ยฮะเนี่ยให้เขียน เป็น ภาษาไทยนะอ่ะอันนี้ลงนี้เลยนะ กด send เลยครับ เนี่ย ทุกๆครั้งอ่ะเห็นไหมเขียนภาษาไทยเรียบร้อยแล้วจบแล้ว นะหมายความว่าคือกรณีเกิดเขาเขียนภาษาอังกฤษเนอะเราก็ไปแก้ข้างบนครับบอกว่าให้เขียนภาษาไทยเพิ่มเนี่ยให้เขียนภาษาไทยและการเขียนพวกตำแหน่งพวกอ่าพวกเขียน job description เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปตามที่เรากดสร้างใหม่เนี่ยเสมอ ลองใช้กันดูครับตรงนี้นี่คือความสามารถ ChatGPT ครับ เป็นไงบ้างเอ่ยทุกคนได้เห็นความสามารถของด้านของ ChatGPT การช่วยเหลือการเขียน Job Description แล้วใครที่ทำงาน เอช อาร์ อยู่เห็นคำสั่งชุดนี้ช่วยเหลือคุณได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscription ตัวช่องของอาจารย์ในรายการของ AIbooster ด้วยนะ ยังมีเรื่องราวของการใช้คำสั่งอีกมากมายที่จะมา support คุณทำให้คุณได้เติบโตกันพัฒนาคุณ Up Skill Reskill ตัวคุณเนี่ยให้เป็น เอช อาร์ ยุคใหม่ และคนที่ฟังทั่วไปก็สามารถเรียนรู้วิธีการใช้งานตรงนี้นำไปใช้ในเรื่องของธุรกิจบริการสินค้าตัวคุณได้เช่นกันครับ ขอบคุณทุกคนครับที่รับฟังกันยังไงก็อย่าลืมติดตามกันยังมี episode ต่างๆมากมาย episode ย้อนหลังของอาจารย์ก็มีความรู้ที่น่าสนใจมากมายนะอย่าลืมตรงนี้ก็จะมีตัวของอ่าเขาเรียกว่าตัวของคลิปอาจารย์ก็จะขึ้นอยู่ข้างๆตรงด้านล่างนี้ก็สามารถคลิกเข้าไปดูกันได้เลยนะทุกคนโอเคไว้เจอกันใหม่ครับทุกคน episode ต่อไปเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับเจอกันครับทุกคนเจอกันนะ